นะครับที่จะเข้ามาสืบกันนะครับทำราวกับว่าตำแหน่งสสเป็นสมบัติที่สืบทอดกันได้ นี่คือโอกาสนะครับที่พี่น้องชาวหลักสี่ชาวจตุจักรจะได้เปลี่ยนแปลง พี่น้องครับ ผมรับทราบจากการเดินตลาดเมื่อสักครู่ ว่าพี่น้องประชาชนมีความยากลำบากในเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องอย่างไร พี่น้องประชาชนหลายคนนะครับบอกกับผมว่า ตัวเขาเองนะครับรายได้ลดลง วันนี้นะครับราคาหมูราคาไก่ราคาผักราคาปลาทูราคาผลไม้ถีบตัวสูงขึ้น ความยากลำบากตรงนี้เกิดขึ้นทั่วทุกหนทุกแห่ง นี่คือปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นต่อพี่น้องประชาชนหลายคนครับนอนหลับฝันร้ายในทุกค่ำคืน ตื่นเช้ามานะครับคิดกับตัวเองมองกระจกแล้วคิดกับตัวเองว่าตกลงแล้วจะเอาเงินจากไหนให้ลูกไปเรียน บางคนลูกไม่ต้องไปเรียนต้อง work from home ก็มานั่งคิดอีกว่าในแต่ละเดือนจะเอาเงินจากไหนจ่ายค่าไฟที่เพิ่มสูงขึ้น จะเอาเงินจากไหนไปซื้อแท็บเล็ตไปซื้อมือถือให้ลูกมาเรียนออนไลน์ จะเอาเงินจากไหน ไปเติมอินเทอร์เน็ตเพื่อให้มีอินเทอร์เน็ตใช้สำหรับการเรียนหนังสือ นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ในยุคของพวกเรา ดังนั้นถ้าพี่น้องประชาชนรู้สึกเจ็บช้ำหัวจิตหัวใจ เหมือนกับที่อีกหลายๆคนได้บอกกับผม นี่คือโอกาสที่พี่น้องประชาชนจะเปลี่ยนแปลง อีก6 วัน เรามาช่วยกันนับถอยหลังเถอะครับ นับถอยหลัง วันสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์ เริ่มจากหลักสี่และดอนเมือง หลังจากนั้นอีกหลายๆพื้นที่ที่จะมีการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งซ่อม หรือในอนาคตจะเป็นเลือกตั้งใหญ่ เรา จะมาช่วยกันเอาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากตำแหน่ง หมดเวลาของประยุทธ์หมดเวลาของประวิตร ถึงเวลาของอนาคตใหม่ ถึงเวลาของก้าวไกลถึงเวลาของก้าวหน้าที่ประเทศของเราจะหลุดพ้นจากวงจรอุบาทเดิมๆพี่น้องประชาชนที่รักครับ ถ้าเรากลับมาพิจารณากันอีกครั้งถึงเรื่องของราคาสินค้าที่ถีบตัวสูงขึ้น ความน่าเศร้าใจมันไม่ได้แค่อยู่แค่ของแพงกันทั้งแผ่นดิน แต่ความน่าเศร้าใจก็คือในขณะที่ของมันแพงทั้งแผ่นดินเนี่ย เรากลับมีนายกรัฐมนตรี ที่พูดกับพี่น้องประชาชนว่าแล้วเอาเงินจากไหนมาเยียวยากับพี่น้อง จะเอาเงินจากไหนมาแก้ปัญหากับพี่น้อง ทำราวกับว่าเงินภาษีของพี่น้องประชาชนถูกใช้ ไปกับอย่างอื่นและไม่เหลืออย่างอื่นไม่เหลือเงินนี้มาแก้ปัญหา ในเรื่องของราคาสินค้าต่างๆที่กำลังถีบตัวสูงขึ้น แต่ผมอยากให้ลองนึกภาพดูว่าในวันที่พี่น้องเนี่ยต้องเอาเงินในกระเป๋า ซึ่งมีรายได้เท่าเดิมหรือลดลงเนี่ยไปซื้อของที่พี่น้องต้องใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยที่นับวันมันซื้อได้น้อยลงได้น้อยลงได้น้อยลงแบบนี้เนี่ย เรากลับพบว่ารัฐบาลกำลังใช้เงินนับหมื่นล้าน เงินนับหมื่นล้านไปกับการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ ถามว่าเงินนับหมื่นล้านนี้ไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์พี่น้องกิน เครื่องบินได้เหรอฮะ พี่น้องประชาชน มีเรือดำน้ำแล้วกินได้เหรอฮะ ทำให้พี่น้องประชาชน สามารถที่จะมีอินเทอร์เน็ตใช้เพื่อให้ลูกเรียนหนังสือได้เหรอฮะ การมีเรือดำน้ำการมีเครื่องบิน F-35 ที่ไม่รู้ว่าจะเอาไปรบกับใคร ช่วยให้พี่น้องประชาชนนอนหลับได้สนิท จริงๆเหรอครับ วันนี้พรรคก้าวไกลเราตระหนักถึงปัญหานี้ เรารับรู้ว่าพี่น้องประชาชนต้องยากลำบากขนาดไหน เราไม่ได้แค่ส่ง คนธรรมดามาลงเล่นการเมือง เราไม่ได้ส่งคนธรรมดา เข้ามาเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนแต่เราส่งคนธรรมดาที่มีความรู้ด้านเศรษฐกิจ เพื่อเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนและเราหวังจริงๆว่าถ้าเรามีโอกาสนี้ ความรู้ความสามารถของเพชรกรุณพล จะเป็นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่ตรงจุดตรงใจกลางของปัญหาที่พี่น้องประชาชนกำลังประสบอยู่ ดังนั้นนะครับพี่น้องประชาชน เราเหลือเวลากันอีกไม่นาน เราเหลือเวลากันอีกแค่6วัน ที่พี่น้องประชาชนจะเป็นผู้ตัดสิน ว่าอยากให้หลักสี่และจตุจักรเป็นอย่างไร ว่าอยากจะให้พลเอกประยุทธ์นอนหลับหรือไม่ ถ้าวันนี้ วันที่30มกราคม ผลปรากฏว่าพรรคการเมืองที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ชนะ คนที่จะมีความสุขที่สุดนึกถึงรอยยิ้มของพลเอกประยุทธ์ได้เลยที่เรามักกันเห็นกันเขาจะยิ้มแบบนั้นแหละ ยิ้มเยาะ ต่อประชาชนในขณะที่พวกเรากำลังร้องไห้ ถ้าพี่น้องประชาชน ไม่อยากให้พลเอกประยุทธ์นะครับบริหารประเทศอีกแล้ว หลักสี่และจตุจักรกาเบอร์6ให้ถล่มทลาย พรรคก้าวไกลคือพรรคการเมืองที่มั่นคงในจุดยืนมาโดยตลอด เราเป็นพรรคการเมืองที่ไม่เคยมีประวัติในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน เราเป็นพรรคการเมืองที่มีจุดยืนในเรื่องของการปฏิรูปกองทัพเราเป็นพรรคการเมืองที่ต้องการเห็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชนถูกใช้เพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของโควิดเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของสินค้าที่ราคากำลังสูงขึ้น เราคือพรรคการเมือง ที่เห็นถึงความสำคัญของตำรวจชั้นผู้น้อยของทหารชั้นผู้น้อยและแน่นอนเราปฏิเสธการเพิ่มจำนวนนายพลการใช้งบประมาณไปกับการซื้ออาวุธ นี่คือจุดยืนของพรรคก้าวไกลที่เรามีมาโดยตลอดนับตั้งแต่วันแรกที่เป็นพรรคอนาคตใหม่จนมาถึงวันนี้ ที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนที่รักครับ ผมเอง Rangsimanต์ โรมนะครับ อภิปรายทำงานในสภา ไม่ปฏิเสธครับว่าสิ่งที่เราทำ มันเสี่ยงและอันตรายต่อคนที่มาสังกัดพรรคก้าวไกล ตัวผมเอง หลังจากที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ก็มีการฟ้องดำเนินคดีต่อผม หลังจากที่ผมอภิปรายในเรื่องตั๋วช้าง ผมก็พบว่าภรรยาของผมถูกคุกคาม โดยเจ้าหน้าที่รัฐที่ถูกส่งมา หลังจากผมอภิปรายรัฐมนตรีที่เพิ่งติดโควิดไปคือรัฐมนตรีชัยวุฒิ ผมก็พบว่ามีบริษัทกลุ่มทุนกลุ่มหนึ่ง มาฟ้องร้องผม เป็นเงินถึง100 ล้าน นี่คือความยากลำบากของพรรคก้าวไกลในการทำหน้าที่เพื่อปกป้องพี่น้องประชาชน เรารู้ครับว่านี่คือความอันตรายนี่คือความยากลำบาก แต่ผมดีใจเหลือเกิน ที่เพชรกรุณพลแม้จะรู้ทั้งรู้ ว่าการมาร่วมกับพรรคก้าวไกลคือความเสี่ยง เป็นดาราไม่โดนใครฟ้องหรอกถึงแม้จะเป็นดาราแล้วได้รับบทร้ายก็ตาม แต่การมาร่วมกับพรรคก้าวไกล ถูกยำจากทุกสารทิศ แต่เรามีปรัชญาอยู่อย่างหนึ่งพี่น้องประชาชน เราเจ็บนั่นหมายถึงพี่น้องประชาชนรอด เราโดนกระทำนั่นหมายความว่าพี่น้องประชาชนไม่ถูกกระทำแต่แน่นอนครับเราอาจจะมีจำนวนน้อยไป ที่จะปกป้องพี่น้องประชาชนได้ วันนี้ จึงขอความเมตตาจากพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลาย ช่วยกันเถอะครับวันที่30มกราคมนี้ ส่งสสหน้าเก่ากลับบ้าน เอาสสหน้าใหม่เข้าสภา หยุดทายาทนักการเมืองเอาภรรยาตัวเองนะครับมาเป็นผู้สมัครทำราวกับว่า เขตนี้เป็นสมบัติผลัดกันชม พอกันทีกับการเมืองแบบนั้น การเมืองแบบนั้นเราอยู่กันมาหลายสิบปีเราอยู่กันมาเกือบจะ100 ปีมันก็เห็นชัดแล้วว่ามันไม่เปลี่ยนแปลง ฝากเพชรกรุณพลเข้าไปในสภา ฝากเพชรกรุณพล คนที่เติบโตที่นี่ คนที่ใช้เวลาที่นี่กว่า30 ปี คนที่อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุข รู้ว่าพี่น้องประชาชนประสบปัญหาอะไร เขาคือตัวแทนของพี่น้องประชาชนที่ดีที่สุดในวันนี้ผมสส Rangsiman Rome ขอรับประกันกับพี่น้องประชาชน ว่าวันที่30มกราคมนี้ถ้าเพชรกรุณพลได้เข้าไปในสภาด้วยเสียงจากพี่น้องประชาชนเสียงเป็นเสียงสวรรค์ของพี่น้องประชาชน เพชรกรุณพล จะเป็นหนึ่งในคนที่ช่วยกัน ล้มระบอบประยุทธ์อย่างแน่นอน ถ้าพี่น้องประชาชนไม่เอาประยุทธ์ถ้าพี่น้องประชาชนไม่เอาประวิตร30มกราคม กา เพชรกรุณพลให้ถล่มทลาย กาเบอร์6ให้ถล่มทลายกาเบอร์6ให้ถล่มทลาย กาเบอร์6ฆ่าระบอบประยุทธ์กาเบอร์6ฆ่าระบอบประยุทธ์เพชรกรุณพลขอบคุณครับพี่น้องประชาชน
ครับตอนนี้นะครับคุณเพชรกรุณพลนะครับ ผู้สมัครของเราก็เดินอยู่ในตลาดนะครับเดี๋ยวเราจะขออนุญาตใช้เสียงเครื่องขยายนะครับตรงนี้จนถึงเวลาประมาณ 6 โมงเย็นนะครับก็ จนถึงครบธงชาตินะครับเป็นไปตามกฎหมายเลือกตั้งนะครับหลัง 6 โมงเย็นก็ จะมีการขอความร่วมมือไม่ให้มีการใช้เครื่องขยายเสียงนะครับตอนนี้บนรถนะครับหาเสียงของพรรคก้าวไกลนะครับสส
ฝากด้วยนะครับเบอร์6 นะ ฝากด้วยนะเบอร์ 6 นะครับเบอร์6พรรคก้าวไกลนะครับ
รังสิมันต์โรมนะครับก็เดินทางมาพบปะมาขอคะแนนเสียงให้พี่เพชรกรุณพลหมายเลข 6 พรรคก้าวไกลนะครับพรรคก้าวไกลพี่เพชรกรุณพลผู้สมัครนะครับก็ยังคงเดินอยู่นะครับในตลาดในขณะนี้นะครับตลาดหลักสี่บริเวณหลังสำนักงานเขตหลักสี่แห่งนี้นะครับแล้วก็ในช่วงโค้งสุดท้ายนี้นะครับก็คงจะได้พบกับรถขยายเสียงรถประชาสัมพันธ์รถแห่ของพรรคก้าวไกลไปยังชุมชนต่างๆนะครับคงจะต้องขออภัยพี่น้องประชาชนในการใช้เครื่องเสียงในการประชาสัมพันธ์ให้กับพี่เพชรกรุณพลผู้สมัครหมายเลข6จากพรรคก้าวไกลนะครับในส่วนของพรรคก้าวไกลรอบนี้นะครับเป็นหมายเลข6นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณคุณป้านะครับที่เข้ามาเป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับเข้ามาถ่ายรูปกับสสโรมนะครับ
สวัสดีครับฝากด้วยนะเบอร์ 6พรรคก้าวไกลนะครับ ฝากด้วยนะ
ก็ใครที่จดจำกันได้นะครับสำหรับสส Rangsiman Rome นะครับสสหนุ่มฝีปากกล้าดาวสภานะครับพรรคก้าวไกลวันนี้เดินทางมาช่วยผู้สมัครนะครับของพรรคก้าวไกลนะครับในการ หาเสียงเลือกตั้งซ่อมนะครับช่วงโค้งสุดท้ายสัปดาห์สุดท้ายนะครับที่บริเวณตลาดหลักสี่หลังสำนักงานเขตหลักสี่แห่งนี้นะครับแล้วก็คงจะเป็น ช่วงการใช้เสียงอีกประมาณ10 นาทีสุดท้ายนี้นะครับมีคนเข้ามา พบปะนะครับทักทายนะครับกับสสโรมนะครับทุกวันนะครับทุกชุมชนที่ไปนะครับก็จะมีพี่น้องประชาชนนะครับเดินทางเข้ามา โบกไม้โบกมือให้กำลังใจนะครับกับสสของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคุณโรมนะครับหรือป้าเจี๊ยบ